สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดพระไทย
โรงเรียนวัดพระพลาชัย ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรไมตรีจิต แขวงป้อมปราบ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร
โรงเรียนวัดพลับพลาชัย บริหารงานโดย ดร.ทิติมาวดี สกุลสินสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพลับพลาชัย
และนางสาวยุวลักษณ์ สุวรรณพิทักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพลับพลาชัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงาน การศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนวัดพลับพลาชัย ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
กระบวนการนิเทศการศึกษา เป็นส่วนสำคัญของการบริหารสถานศึกษา ในการพัฒนาการสอนของครู โรงเรียนวัดพลับพลาชัย ได้นำแนวทาง Lesson Study มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู โดยเปิดโอกาสให้ครูร่วมกันวางแผนการสอน สังเกตการสอนจริง และสะท้อนผลการเรียนการสอนร่วมกัน การที่ได้สังเกตในชั้นเรียน ช่วยให้ครูเข้าใจแนวทางการสอนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนวัดพลับพลาชัย ได้จัดกระบวนการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ Professional Learning Community PLC ซึ่งมีจุดเด่นคือ ครูสามารถเลือกคู่ปรึกษา หรือครูคู่บัดดี้ที่จะร่วมกันพัฒนาการจัดการเรียนการสอนได้ตามความสมัครใจ ควบคู่กับการให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ
กระบวนการ Lesson Study มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อยกระดับผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ให้สูงขึ้น 2. เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้สูงขึ้น และ 3. เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
กระบวนการการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ของโรงเรียนวัดพลับพลาชัย มีขั้นตอนการดำเนินงาน 3 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 การออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ Plan ครูศึกษาปัญหาการจัดการเรียนการสอน และจัดลำดับความสำคัญเพื่อคัดเลือกเนื้อหาที่มีปัญหามากที่สุด เข้าสู่กระบวนการ Lesson Study โดยจับคู่บัดดี้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันออกแบบแผนการสอน จากนั้นครูและคู่ปรึกษานำแผนที่จะทำเข้าประชุมระดมสมองกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่ออภิปรายและปรับปรุงแผนการสอนครั้งที่ 1 และนำข้อเสนอแนะไปแก้ไขเพิ่มเติมให้เหมาะสม
ขั้นตอนที่ 2 การจัดการเรียนการสอนและสังเกตชั้นเรียน Do and See เมื่อครูดำเนินการปรับปรุงแผนการจัดการเรียนการสอนครั้งที่ 1 เรียบร้อย ครูจะนำแผนไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยมีครูผู้ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญเข้าร่วมการสังเกตชั้นเรียนด้วย ทั้งนี้เพื่อร่วมสังเกตพฤติกรรมการสอนของครู และพฤติกรรมการเรียนของนักเรียนว่าบรรลุจุดประสงค์การจัดการเรียนรู้ของแผนหรือไม่ อันนำไปสู่การพัฒนาแผนการจัดการเรียนการสอน และพฤติกรรมการสอนของครูต่อไป
ขั้นตอนที่ 3 การสะท้อนผลหลังการสอน Reflect หลังจากการจัดการเรียนการสอนของครูและการสังเกตชั้นเรียนของครูคู่ปรึกษา กับผู้เชี่ยวชาญ จะดำเนินการระดมสมองกันอีกครั้ง เพื่อเสนอจุดเด่นและจุดที่ควรปรับปรุงของครู ทั้งนี้การให้ผลสะท้อนกลับจะอยู่รูปแบบของการให้คำแนะนำไม่ใช่การตัดสิน จากนั้นครูนำข้อมูลที่ได้จากการสะท้อนผล ไปปรับปรุงแผนการจัดการเรียนการสอนอีกครั้ง จนได้แผนการจัดการเรียนการสอนที่สมบูรณ์หนึ่งแผนการสอน
ภาพความสำเร็จ 1. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยรายวิชาพื้นฐาน ตั้งแต่ 3.00 ถึง 4.00 ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในแต่ละระดับชั้น คิดเป็นร้อยละ 85 จากค่าเป้าหมายร้อยละ 80 ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้
2. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่การศึกษาทุกรายวิชา 3. ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT มีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา และ 4. ผลการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน RT มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทางด้านการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง
นอกจากนี้ ผลจากการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ซึ่งส่งผลให้ครูสามารถแก้ปัญหาในชั้นเรียน และการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเป็นระบบ ครูได้รับการพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการออกแบบแผนการสอน ตลอดจนครูสามารถวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจากการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ข้อมูลเป็นฐาน Data Literacy ทำให้เกิดกระบวนการแก้ปัญหาอย่างมีทิศทาง กระบวนการดังกล่าวยังสร้างความร่วมมือร่วมใจให้แก่ครูและฝ่ายบริหาร ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียนเป็นสำคัญ
สุดท้ายนี้ หวังว่าความรู้ที่แบ่งปันจะช่วยเสริมพลังการเรียนรู้ของทุกท่าน ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ